สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนตุ้ยเปิดใจประสบความสำเร็จเพราะแม่เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหนุ่มที่ได้หายหน้าหายตาออกไปจากวงการบันเทิงสำหรับหนุ่มตุ้ย เอเอฟ หรือกุ้ยเกียรติกมลที่ก้าวเข้าสู่วงการจากการได้รับรางวัลชนะเลิศสุดยอดนักล่าฝันจากรายการ True Academy Fantasia Season 3 ซึ่งกว่าหนุ่มตุ้ยจะมีชื่อเสียงในวงการจนถึงปัจจุบันนี้ได้เจ้าตัวก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาไม่น้อยแต่ด้วยความที่หนุ่มตุ้ยเป็นคนกตัญญูต่อครอบครัวทำให้หนุ่มตุ้ยเชื่อในสิ่งที่คุณแม่ชี้แนะมาโดยตลอดโดยก่อนหน้านี้หนุ่มตุ้ยได้ออกมาเผยว่าเวทีที่ผมประกวดส่วนมากก็มีคนที่มีฐานะแต่ผมนี่มาแบบไม่หล่อแต่จนตอนนั้นเป็นประเด็นขึ้นมาว่าแม่ผมล้างห้องน้ำส่งลูกเรียนพ่อทำรองเท้าขายผลไม้เป็นยามอย่างผมเองก็ทำมาสารพัดอาชีพนอกวงการมาก่อนเด็กๆผมมีความฝันเยอะอยากเป็นนักเรียนนายร้อยทหารตำรวจผมก็ไปลองสอบแต่ไม่ได้ก็กลับเข้าสู่โหมดแห่งความจริงคือทำงานหาเงินช่วยครอบครัวสุดท้ายมาค้นพบตัวเองว่าร้องเพลงได้เพราะแม่ซื้อกีตาร์ให้ตัวหนึ่งก็เริ่มประกวดในมหาวิทยาลัยประกวดเวทีต่างๆจนมาถึงรายการ เอเอฟ คือที่ผมได้แชมป์วันรุ่งขึ้นผมงงเหมือนกันผมจะกลัวทุกครั้งที่หลับว่าตื่นขึ้นมามันจะเป็นความฝันความฝันที่เหมือนจริงกว่าผมจะเชื่อว่าผมคือตุ้ย เอเอฟ ใช้เวลาอยู่ 3-4 เดือนผมเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดกับชื่อเสียงพอมีชื่อเสียงก็ยังไม่คิดว่าตัวเองดังแต่ก็เป็นเหมือนคนทั่วไปที่ว่าดูดาราในทีวีเราก็จะคิดว่าเป็นดาราต้องทำตัวยังไงตอนนั้นผมไม่รู้แต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งก็รู้ว่าดาราก็คือมนุษย์ผมมีความเป็นตัวเองอยู่พอสมควรที่ยังไม่กล้าเปิดให้แฟนคลับหรือคนที่ชื่นชอบเราเห็นค่อยๆเปิดให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนยังไงจนเขายอมรับในสิ่งที่ผมเป็นพอเข้าวงการแม่ก็สอนอีกว่าดารานักแสดงเหมือนจะมั่นคงแต่ก็ไม่ได้มั่นคงตลอดเวลาอย่างเวลามีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปควรจะดีใจถ้าวันหนึ่งเขาไม่มาถ่ายจะรู้สึกยังไงแต่คำที่แม่สอนผมแล้วผมประทับใจมากคือเราไม่มีกล้องส่องอนาคตทำอะไรให้ระวังชีวิตก็เลยทำให้ผมระวังชีวิตในการอยู่ในวงการบันเทิงตลอดเวลาสมมุติผมซื้อบ้านใหม่แม่ตอนเข้าวงการใหม่ๆก็จะรีบจ่ายให้หมดไวๆเพราะวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะยังไงผมจะไม่ยอมให้แม่กับพ่อมาผ่อนบ้านต่อผมเลยจะเตรียมไว้หมดเตรียมเงินไว้ให้พ่อแม่ที่มั่นใจว่าในอนาคตจะไม่ลำบากแน่นอนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ